วิธีการใช้สื่อนะคะ เราก็จะเปิดไฟจาก หลอดไฟที่เราจำลองเป็น แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ และตัวเรา เป็นคนที่อยู่บนโลกนะคะ มองไปยังดวงจันทร์ นะคะ มองไปยังดวงจันทร์ ตอนนี้คนที่อยู่บนโลกก็คือเรามองไปยังดวงจันทร์ ซึ่งตอนนี้ ดวงจันทร์ได้แสง จากดวงอาทิตย์ส่องไปที่ดวงจันทร์นะคะ ซึ่งดวงจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ค่ะ ก็จะได้ รูปร่างของดวงจันทร์ที่ เต็มดวงค่ะ เราก็สมมติว่า คืนถัดไป ดวงจันทร์ ก็ จะมี ลักษณะที่ หายไป เสี้ยวหนึ่ง ซึ่งเราก็สามารถบอกได้ว่าในช่วงนี้ดวงจันทร์ของเราอยู่ในช่วงของข้างแรมนะคะ แล้วก็จะหมุนไปเรื่อย แล้วก็จะเห็นว่าในดวงจันทร์แต่ละคืนนี้ ก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป จนถึงตอนนี้ก็เป็นครึ่งดวงแล้วค่ะ หมุนไปเรื่อยค่ะ จนดวงจันทร์ มาอยู่ ตรงหน้านี้ ตรงกลางแทน แทนโลกนะคะ ซึ่งตอนนี้มีพระอาทิตย์ดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง แล้วก็คนที่อยู่บนโลกนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่ออยู่ในลักษณะนี้จะทำให้ดวงจันทร์เป็นคืนเดือนมืด อ่ะ หมุนต่อไปก็จะเริ่มเห็นว่าลักษณะของดวงจันทร์ เริ่มเป็นเสี้ยวมีเว้าแหว่งนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของการ ช่วงข้างขึ้น ของดวงจันทร์ค่ะ ข้างขึ้นของเรานะคะจะไปจนถึง จากคืนเดือนมืดไปจนถึง คืนวันเพ็ญก็คือคืนพระจันทร์เต็มดวงนั่นเอง ก็จะสาธิตให้นักเรียนได้ดู แบบนี้นะคะ ก็นอกจากจะสอนเรื่องของรูปร่างของดวงจันทร์แล้ว ก็ยังสอนในเรื่องของข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ได้อีกด้วยค่ะ